ครับก็สวัสดีครับ หลังจากที่เราจัดรูปแบบรายงานเงินคงเหลือเสร็จแล้วนะครับ ต่อไปมาดูการจัดทำเรื่องการเบิกจ่ายและลงทะเบียนคุม งบประมาณ ทั้งเงินในงบประมาณและก็เงินนอกงบประมาณครับผม เราก็จะไปที่อนุมัติเบิกจ่ายนะครับ โดยเข้าไปพิมพ์ข้อความ ขออนุมัติเบิกจ่ายนะครับ ตรงนี้ซ่อนได้นะครับ อย่างเช่น มันมีค่าใช้จ่ายอะไรนะครับ ตรงนี้ มันจะเป็นเงินหมวดอะไรเราต้องรู้ด้วยนะครับ พอเราพิมพ์เสร็จนะครับ เราก็จะไปที่หน้าทะเบียนคุมนะครับใบสำคัญคู่จ่ายนะครับ ตรงนี้ผมจะอันนี้คือ เริ่มของวันที่ 31 นะครับเดือนตุลานะครับ ก็ไปที่สมุดคู่ทะเบียนคุมคู่จ่ายครับ เราก็สามารถที่จะเลือกตรงนี้นะครับ ที่เราพิมพ์เข้าไปครับเงินค่าปรุงอาหารอย่างนี้นะครับ แล้วก็คลิกแอดเข้าไปแล้วก็ใส่เป็น วันที่ 31 ก็บจ. 09/2566 นะครับ ตรงนี้ เป็นเงินยืมนะครับผม เงินยืมนะครับ แล้วก็เราสามารถเลือกแอดเข้าไปได้ครับ ค่าจ้างพนักงานนะครับนักการภารโรง แอดเข้าไปนะครับ อันนี้เป็นบคครับผม บค 001/2566 ค่าจ้างเสร็จก็ไปที่ ค่าไฟฟ้าแอดครับบจ. 00010นะครับ /2566 ก็เลือกแอดเข้าไปอีกนะครับ ค่ารายหัวนะครับผม เข้าศิลปะหัตถกรรมก็แล้วแต่เรานะครับ ก็แอดเข้าไปเมื่อเราแอดมาตรงนี้นะครับ ต่อไปนะครับ เราก็จะดูที่ทะเบียนคุม ตรงนี้นะครับว่ามันตรงกับทะเบียนคุมอะไร เราจะใช้เงินตรงไหน สำหรับตัวแรกก็คือเราจะใช้เงิน ระดับ อย่างเช่น ยืมเงินอาหารกลางวันก็ต้องไปที่หมวดเงินอาหารกลางวันนะครับ ก็คือ จะอยู่ที่ B10 นะครับ เงินยืมเราก็แอดไปที่ B10 นะครับ ก็มาเลือกครับข้างบนจะเป็นเลือกเงินยืมนะครับที่ ผมคลิกไว้ตรงนี้ก็คือเลือกได้นะครับตรงนี้ผมเลือกก็คือมันสามารถเลือกได้ นะครับบยที่002เนี่ย นี่ฮะวันที่31นะแล้วก็แอดเข้ามาครับโดยสีฟ้านะครับสังเกตที่สีฟ้า แอดนะครับยืมเงินมา2แบบนี้ครับ อ๋อไม่ใช่นะครับ ผมพูดผิด นะครับตรงนี้ยืมเงินเนี่ยจะต้อง มันเป็นเงินยืมนะครับเงินยืมแต่เป็นค่าอาหารกลางวันเพราะว่าเงินยืมจะต้องไปทำบยก่อนนะครับไม่ใช่บจ นะครับตรงนี้ ก็ต้องขออภัยครับตรงนี้ ถ้าเราจะลบแถวนี้นะครับให้เราคลิกขวา นะครับลบอะไรครับลบแถวตารางครับ มันก็จะหายไปเราจะต้องไปทำที่บยนะครับ ตรงนี้ก็มาคลิกที่บยตรงนี้ก็ได้นะครับ ทะเบียนคุมบยตรงนี้นะครับ เมื่อกี้ผมไม่ได้สร้างแอปเข้ามานะครับก็ต้องมาพิมพ์ตรงนี้ครับบย นะฮะ ไปบย 03ตรงนี้ผมต้องขออภัยครับผมลืม ส่งลิงก์มาตรงนี้ด้วย นะครับ ยืมค่าวัตถุดิบนะครับจ่ายให้ใคร นะครับตรงนี้ ยืมค่าวัตถุดิบจำนวนเงินใครเป็นคนยืมนะครับนางอะไร ก็จะเป็นคนเดิมนั่นแหละครับแล้วก็ 3,500 นะครับมันครบกำหนดส่งเราก็ใส่เข้าไปให้ นะครับมา ตรงนี้เป็นวันที่ 31/5/2566 65นะครับตรงนี้ เพราะฉะนั้นเราก็จะไปที่พอเราพิมพ์เสร็จเราก็ไปที่ ตรงนี้ครับ B10 10เงินอาหารกลางวันนะครับ มาปั๊บ ตัวครับผมทิ้งก่อนแล้วก็คลิกเลือกตรงนี้นะครับบย 03นะฮะ เสร็จแล้วนะครับ แล้วก็แอดเข้ามานะครับ มันก็จะส่งรายการมาให้นะครับ ตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะครับแล้วก็ กลับไปที่ทะเบียนคุมผู้จ่ายนะครับ นี้สูตรเมื่อกี้นะครับมันเกิดอะไรขึ้นถ้าเราไม่ให้มาคลิกลากตรงนี้นะครับถ้ามันหาไม่เจอมาคลิกลากตรงนี้แล้วก็ซ่อนไว้นะครับ แถวที่1ห้ามลบนะครับ เสร็จแล้วนะครับผมก็จะไปดึงบจตัวนี้มานะครับ ก็ไปที่เงินอุดหนุนครับ เราเลือกได้ครับอันนี้จะเป็นตัวล่าสุดจ่ายค่าไฟนะครับแต่ว่าถ้าผมเลือกจ่าย รายการที่บจ 001 ตรงนี้นะครับจ่ายค่าจ้างพนักงานผมก็เลย แอดเข้ามาตรงนี้เราจะต้องใส่ ยอดรับมาก่อนนะครับสมมติว่าเรามีรับมาอยู่ จากเดือนที่แล้วหรือว่าจากปีงบประมาณที่แล้วนะครับ ใส่ยอดรับไว้ก่อนเสร็จนะครับตรงนี้ เมื่อเราจ่ายไปแล้วมันเหลือ 1,000 นะครับเราสามารถตรวจสอบได้ว่ามันเหลือในบัญชีธนาคารจริงไหม 1,000 เงินคงเหลือนะครับตรงนี้มันก็จะมียอดเงิน คงเหลือ 1,000 บาทให้นะครับตรงนี้จะแก้ไขไม่ได้นะครับส่วนของ คอลัมน์ L M N นะก็ O จะไม่สามารถพิมพ์ได้ แต่พวกนี้แก้ไขได้ตามที่ผมพูดไปใน คลิปอัปเดตตอนที่1นะครับ แล้วก็กลับไปที่ทะเบียนคุมคู่จ่ายอีกครั้งหนึ่งนะครับเหลืออะไรที่เรา ยังไม่ ผิด ไม่จ่ายก็คือค่าไฟฟ้าครับผมตัวนี้เป็นบจ10นะครับก็เราใช้เงินมัธยมจ่ายค่าไฟฟ้าหรือว่าประถม นะครับผมใช้เงินประถม ผมก็จะมาคลิกเลือกครับผมเลือกตัวสุดท้ายถ้าตัวสุดท้ายมันจะส่งมาให้เลย นะครับหรือว่าเราคลิกเลือกตรงนี้ นะครับแล้วก็เลือกตรงนี้ผมก็แอดนะครับจ่ายค่าไฟฟ้าในวันที่31มันก็จะจ่ายยอดมันก็จะลดลงโดยอัตโนมัตินะครับรายงานคงเหลือก็เช็คยอดอีกครั้งหนึ่งว่ามันเป็น 39,900 จริงไหมนะครับนี่ครับ ทั้งหมดเนี้ยเราจะต้อง เข้าไปทำก่อนนะครับ เข้าไปทำในระบบก่อนนะครับแล้วก็มาคลิกเลือกแอดเท่านั้นครับผม นะครับในแต่ละครั้งหรือ เราสามารถพิมพ์มือจากตรงนี้ได้เลยครับถ้าสมมติว่าต่อไปวันที่1อย่างนี้นะครับเราสามารถจะพิมพ์บจบคต่อไปได้เลย โดยที่ไม่ต้องไปนั่งที่ทำที่ อนุมัติเบิกจ่ายนะครับสำหรับใครที่ทำย้อนหลังก็ไม่ต้องมานั่งพิมพ์ตรงนี้แต่ว่าให้เราไปสามารถไปพิมพ์ที่ทะเบียนคู่จ่ายได้เลยนะครับ ก็พิมพ์ไว้นะครับ ตรงนี้เราก็จะมาพิมพ์ตรงนี้ได้เลยนะครับว่าอย่างเช่นบค002นี้ครับผม จ่ายค่าอะไรครับ ค่าจ้างแม่ครัวนะครับ แม่ครัวประกอบอาหารนะครับ ตรงนี้จ่ายบ้านสัก10 บาทจ่ายว่า 2,500 อย่างนี้นะครับก็คือเราจะไปจ่ายในหมวดของอาหารกลางวันนะครับก็คือ B10 นี่ฮะ เพราะฉะนั้นเราก็นี่ครับบคอาหารกลางวันมาแล้วแอดครับผม แค่นี้ครับผมมันก็จะตัดยอดให้นะครับ สมมติผู้จ่ายตรงนี้นะครับก็จะเป็นประโยชน์นะครับส่วนนี้ใบสำคัญรับเงิน เราก็สามารถมาเลือกบค.ได้ว่าบค.ที่เท่าไหร่ อย่างนี้นะครับจ่ายค่าแม่ครัวประกอบอาหารแล้วก็ใส่ชื่อคนที่เราจ้าง ไว้ตรงสีเหลืองนี้นะครับ มันก็จะมีผู้จ่ายเงินผู้รับเงิน นะครับตรงนี้ ก็คือถ้า เราพิมพ์ตรงนี้ไปนะครับ ผู้รับเงินมันก็จะปรากฏขึ้นนะครับ ตัวนี้เป็นบันทึกเงินเก็บรักษาก็คือเงินยอดเงินที่เป็นเงินสดนะครับให้เรากด คลิกตรงนี้นะครับกด delete หนึ่งครั้ง แล้วก็เลือกรายการครับผมตรงนี้ว่า ส่วนมากที่จะเป็นเงินสดก็จะมีไม่กี่ตัวที่เราจะเก็บรักษาในแต่ละวันนะครับ ตรงนี้ด้านหลังตรงนี้นะครับ เงินฝากประกันสัญญาตรงนี้นะครับ นี่ครับค่าจ้างแม่ครัวค่าอะไรตรงนี้เราเลือกได้ครับผม เงินฝากประกันสัญญาไม่มีเงินยืมนะครับก็จะมีจ่ายนะครับ ทีนี้กรณีที่ ข้อความแตกต่างจากที่ผมทำไว้นะครับ ก็คืออย่างเช่น V10 เนี่ยมันมีใบสำคัญแต่ว่าบางที่นะครับ เป็นรูปแบบที่มีทั้ง ลูกหนี้ใบสำคัญค่าจ้างค่าใช้สอยแล้วก็รวมนะครับ ให้เรานะครับ ยกเลิกนะครับมันจะมี H แล้วก็ L เลยให้เราเลือก H แล้วก็กดแช่ไว้มันถึง L แล้วก็ยกเลิกการซ่อนครับผม มันก็จะมีปรากฏอย่างนี้ออกมานะ แล้วก็มาขอบตรงนี้ Ctrl C นะครับ แล้วเลือกทั้งหมดเหมือนเดิมนะครับครอบลงมาทั้งหมด Ctrl V นะครับก็ จะเป็นแบบนี้ได้นะครับ บางอย่างต้องพิมพ์มือเองนะครับเช่นเวลาจะติดลบเนี่ยเราก็จะใส่ลบไปข้างล่างเนี้ยก็ต้องคลิกเข้าไปพิมพ์เอาเอง นะครับ เวลาเราส่งใช้เงินยืมนะครับจะต้องพิมพ์เอง นะครับ ตรงนี้นะครับ หรือถ้าใครต้องการที่จะไม่ให้มีนะครับเราซ่อนตรงนี้ไว้แต่เงินมันจะมาเองนะครับ เงินจะมาเองนะครับซ่อนแถวนี้ไว้นะครับถ้าอยากให้เป็นแค่อย่าง B9 อยากให้มีคำว่าจ่ายอย่างเดียวนะครับก็ Ctrl C ครอบทั้งหมดนะครับ Ctrl V ก็คือวางนะครับให้ซ่อนแถวแรกครับผม แล้วก็ส่งแอดเข้ามานะครับมันจะวิ่งมาให้ อันนี้เป็นค่าอะไร อ๋อแอด ซ่อนครับผม อย่างนี้นะครับว่าผมไปกดเงินยืมนะครับเงินยืมมันจะมาที่ช่องแรกนะครับ เมื่อกี้ ให้กดแอดตรงนี้นะครับมันจะวิ่งมานะครับดูว่าเราจะซ่อนช่องไหน สำหรับการใช้ก็จะมีแค่นี้ครับผม ไม่ได้มีอะไรมากมายนะครับ ทีนี้เมื่อเรา ทำจนหมดหน้าหรือว่าแผ่นกระดาษนะครับก็จะให้เราบันทึกไว้นะครับ ลืมแนะนำไปนิดนึงครับหน้ารายงานเงินคงเหลือ หน้ารายงานเงินคงเหลือนะครับ ให้เราบันทึกนะครับเมื่อเราพิมพ์แต่ละวันเสร็จให้เราไปที่ไฟล์นะครับบันทึกเป็น PDF นะครับ ว่าเป็นเงินคงเหลือเดือนไหนอย่างเงี้ยครับผม เมื่อกี้ผมทำวันที่31ผมก็จะเซฟเป็น PDF วันที่1ผมเปลี่ยนวันที่1ก็ได้1ตุลานะครับผมเอาพฤศจิกาไม่ผิดพฤศจิกายนนะครับแล้วก็บันทึกเป็น PDF ไว้ นะ พูดผิดนะครับเซฟนะครับลืมเปลี่ยนวันที่ก็มาเปลี่ยนตรงนี้นะครับเปลี่ยนตรงนี้ ซึ่งผมได้พูดไปในคลิปที่แล้วแล้วนะครับ เรามีสมุดน้ำฝาก นะครับ ใบน้ำฝากอะไรพวกนี้มีให้หมดนะครับอย.ด้านหลัง Q คืออะไรครับเราจะส่ง ระบบลิงก์ให้เราอยู่นะครับ พูดถึงนะครับ เมื่อเรา หมดหน้ากระดาษนะครับ เดี๋ยวผม ไปที่ B10 ก่อนนะครับ เนี่ยครับถ้ามันเต็มหรือว่าเราจะยกยอดเราก็ บันทึกไฟล์ครับผม ขออภัยครับโทรศัพท์เรา นะครับ บันทึกไฟล์เปลี่ยนชื่อไฟล์นะครับเป็นเดือนอย่างเงี้ยเป็นพฤศจิกายนนะครับพย นะครับพฤศจิกายนไม่ต้องไม่ใส่จุดเนาะ ก็บันทึกเปลี่ยนชื่อไฟล์ก่อนนะครับ ถ้าเราจะทำในเดือนถัดไปก็ยกยอดไปหน้าถัดไปอย่างนี้เขาก็จะยกยอดมาให้นะครับ ตรงนี้ ถ้ายก ถ้าเป็นปีงบประมาณถัดไปเราก็บันทึกเหมือนเดิมแต่ว่ากดยกยอดไปในปีงบประมาณถัดไปก็คือหลังเดือน พฤศจิกันยายนแล้วก็จะกดยกยอดในปีถัดไปนะครับเขาก็จะ มารับเหลือเงินเท่าไหร่นะครับไม่เหลือมันก็จะไม่เหลือ ครับสำหรับคลิปนี้ก็เปลี่ยนคร่าวๆถ้าอยากส่วนลึกๆก็ต้องมาคุยโทรมาคุยกันทางไลน์นะครับ ก็ฝากไว้หน่อยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ